สวัสดีครับมารับชมเกาะข่าว9จากสำนักข่าวไทยกันนะครับโดยเราจะไปเริ่มกันที่ความเห็นจากนายกรัฐมนตรีในหลายประเด็นนะครับทั้งเรื่องการเผากล้อง CCTV ที่จังหวัดยะลารวมทั้งการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครด้วยนะครับเราไปติดตามรายละเอียดจากคุณเพ็ญพันธ์แหลมหลวงกันเลยครับ
ค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะขอรอฟังความชัดเจนนะคะระหว่างการหารือระหว่างนายกขออภัยค่ะระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกับ UNHCR ในการหาทางออกให้กับกลุ่มโรฮิงญาค่ะขณะเดียวกันนะคะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเผากล้อง CCTV นายกรัฐมนตรีบอกว่าการติดตั้งครั้งต่อไปไม่ควรจะติดในจุดที่มีการเผาซ้ำซากค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ากระทรวงการต่างประเทศจะหารือกับสำนักงานข้าหลวงใหญ่แห่งผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNHCR ถึงรายละเอียดและความชัดเจนในการช่วยเหลือกลุ่มหลบหนีเข้าเมืองโรฮิงญาว่าจะมีการส่งกลับหรือไม่นะคะซึ่งต้องพิจารณาทั้งประเทศต้นทางและประเทศที่จะรับกลุ่มคนเหล่านี้อย่างไรก็ตามรัฐบาลจะยังไม่ดำเนินการผลักดันออกนอกประเทศจนกว่าจะได้ข้อยุติ นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงการเผากล้อง CCTV หลายจุดในจังหวัดยะลาว่าเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบสาเหตุและนำภาพในกล้องมาประกอบการสอบสวนพร้อมทั้งย้ำว่าการติดตั้งกล้องนั้นต้องพิจารณาอย่างรอบคอบไม่ให้คนอยู่ในพื้นที่นั้นถูกเผาซ้ำซากนะคะและยอมรับว่าการเฝ้าระวังนั้นยังคงมีจุดบกพร่องอยู่
ซึ่งก็เป็นประเด็นที่เราได้พูดคุยย้ำในที่ประชุมหลายครั้งแล้วนะคะว่าการติดตั้งกล้อง CCTV ต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้หลักในการบูรณาการแล้วก็จุดที่ติดตั้งต้องให้แน่ใจว่าไม่เป็นจุดที่ถูกทำลายซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะแล้วก็ ยังไงก็ตามเราก็เชื่อว่า CCTV ก็เป็นหนึ่งสื่อที่เราจำเป็นที่ต้องใช้เพื่อเป็นข้อมูลในการติดตามดูแลเรื่องความปลอดภัยค่ะก็คงให้นำประเด็นต่างๆเนี่ยไปหารือว่าจะวิธีการในการบูรณาการยังไงเพราะว่า
นายกรัฐมนตรีนะคะยังกล่าวถึงการส่งพลตำรวจเอกพงศพัฒน์ลงชิงตำแหน่งผู้ว่ากทมในนามของพรรคเพื่อไทยนะคะบอกว่าเป็นผู้ที่ทำงานให้กับชาวกทมอย่างต่อเนื่องแล้วก็เชื่อว่าประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นจะเป็นทางเลือกให้กับคนกรุงเทพได้พิจารณาโดยขอโอกาสให้พลตำรวจเอกพงศพัฒน์ได้เข้ามาทำงานซึ่งจากนี้ก็จะใช้โอกาสในเวลานอกราชการช่วยหาเสียงและนโยบายของกทมก็จะสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและมั่นใจนะคะว่าหากทั้งสองฝ่ายทำงานร่วมกันแบบไร้รอยต่อก็จะทำให้การทำงานนั้นขับเคลื่อนอย่างมีเอกภาพค่ะ นอกจากนี้นะคะที่ประชุมครม.ยังมีมตินะคะเห็นชอบให้นายอำนวยคลังผาเป็นประธานวิปรัฐบาลคนใหม่นะคะตลอดจนมีมตินะคะที่จะให้มีการควบคุมมาตรการราคาสินค้าโดยใช้กฎหมายนั้นควบคุมอย่างเด็ดขาดหากมีการฉวยโอกาสในการขึ้นราคาสินค้านะคะส่วนการประชุมครม.ครั้งต่อไปนะคะสัปดาห์หน้าเจอกันที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่นะครับได้คุมเข้มมาตรการรักษาความปลอดภัยนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีนะครับโดยเปิดศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ พลตำรวจตรีพิเชษฐ์วัฒนลักษณ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์เผยมาตรการรักษาความปลอดภัยนายกรัฐมนตรีและคณะนอกจากกำลังตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ 1,200 นายยังประสานกองร้อยควบคุมฝูงชน 3 กองร้อยจากนครสวรรค์พิจิตรอุทัยธานีกำลังพลจากจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ตำรวจตระเวนชายแดนอส.และอปพร.รวมทั้งสิ้นเกือบ 3,000 นายพร้อมเปิดศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ส่วนหน้า 5 จุดเพื่อรายงานสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงเชื่อว่าตลอดการประชุมครม.สัญจรที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ 20 และ 21 มกราคมนี้สถานการณ์จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ เวลาประมาณ 15 นาฬิกากลับมารับชมข่าวได้อีกครั้งนะครับสวัสดีครับ